ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีหนังเรื่องหนึ่งที่เป็นที่ต้องตาตึงใจชาวไทยหลายคน ด้วยการนำเสนอศิลปะแม่ไม้มวยไทยผ่านภาพยนตร์ และเป็นหนังแอคชั่นแจ้งเกิดของชายที่มีชื่อว่าจาพนม นั่นคือหนังเรื่ององค์บาก เรื่องราวในเรื่องเริ่มต้นที่หมู่บ้านหนองประดู่ได้มีการจัดการแข่งขันชิงธงผ้าจีวร ซึ่งผู้ชายในหมู่บ้านต้องลงแข่งทุกคน ปีละหนึ่งครั้ง และผู้ชนะก็คือบุญทิ้ง หรือพี่จาพนมของเรานั่นเอง ผู้ชนะจะมีสิทธิ์ได้นำผ้าจีวรไปห่มให้องค์บาก พระประธานประจำหมู่บ้านที่ชาวบ้านต่างศรัทธาและนับถือกันมานับร้อยปี จู่ๆแล้ววันหนึ่งไอ้ดอนคนขายพระได้มาขอซื้อพระกับตาน้อยผู้ใหญ่บ้าน โดยให้ราคาถึง สองแสน บาท แต่ตาน้อยก็ไม่ยอมขาย เพราะบอกว่าจะเก็บไว้ให้ลูกชายเขาที่ชื่อว่าบักหำแหล่แต่ขณะนั้นไอ้ดอนก็ได้มองเห็นองค์บากข้างใน และแผนชั่วของมันก็ได้ผุดขึ้นมา ตกดึกในคืนวันนั้นไอ้ดอนมันได้กลับเข้ามาขโมยองค์บากโดยการตัดเศียร แต่ลุงเมาก็ได้มาเห็นพวกไอ้ดอนที่กำลังตัดเศียรองค์บากกันอยู่ ไอ้ดอนจึงตีลุงเมาด้วยไม้ทำให้แกสลบไป ตื่นเช้ามาชาวบ้านได้แห่กันมาที่โบสถ์ก็พบว่าเศียรขององค์บากไม่อยู่แล้ว นั่นทำให้ชาวบ้านเสียใจมาก ไอ้ทิ้งจึงได้ขออาสานำองค์บากกลับมาเอง หลังจากมาลาหลวงตา หลวงตาก็ได้มอบตะกรุดว่านนิลพัฒน์ให้ทิ้งติดตัวไว้ และชาวบ้านก็ได้รวบรวมเงินให้ทิ้ง ไว้ใช้สอยในกรุงเทพ ส่วนตาน้อยก็ได้ฝากทิ้งให้ตามหาลูกชายของแก และฝากจดหมายไปให้ จากนั้นทิ้งก็ได้เดินทางสู่กรุงเทพมหานคร ตัดมาที่การแข่งขันมอเตอร์ไซค์ เราจะได้พบกับยอดหรือพี่บักหำแหล่ของเรา ซึ่งยอดได้แข่งมอเตอร์ไซค์ชนะผู้หญิงที่มีชื่อว่าหมวยเล็ก ขณะที่จอร์จกำลังไปรับเงิน จอร์จกลับได้เงินแค่หมื่นเดียวพอยอดได้ติดหนี้ไอ้แป่งไว้คนที่จ่ายเงินมานั่นเอง หลังจากนั้นมันก็โดนจับได้อีกว่ายาที่ยอดไปเดิมพันเป็นยาปลอม จึงทำให้แป่งโกรธและกระทืบยอดทันที หลังจากที่ยอดโดนกระทืบเสร็จแล้วก็มาหาหมวยเล็ก ซึ่งสองคนนี้ตกลงกันว่าจะล้มการแข่งและนำเงินมาแบ่งกัน แต่ยอดสารภาพว่าไม่ได้เงินมาสักบาทเพราะโดนจับได้เรื่องยาปลอม ทันใดนั้นทิ้งก็เดินเข้ามาเจอกับยอดพอดี จึงเดินเข้าไปทัก แต่ยอดก็สงสัยว่าไอ้นี่ใคร แต่ทิ้งก็ตื้อจนยอดเริ่มรำคาญและได้ผลักเขาติดกำแพงทำให้กระเป๋าทิ้งตก พอไอ้ยอดมันได้ยินเสียงเงินเท่านั้นแหละกลายเป็นคนละคนเลยยอดได้พาทิ้งไปที่ห้อง และทิ้งก็ได้เล่าเรื่ององค์บากให้ฟัง แต่ยอดก็ไม่ได้สนใจอะไร และไล่ทิ้งไปอาบน้ำพักผ่อน ขณะที่ทิ้งกำลังจะอาบน้ำก็ได้ยินเสียงยอดคุยโทรศัพท์กับหมวยเล็กว่าให้ไปเจอกันที่โรงมวยแถวถนนข้าวสาร ทิ้งเลยรีบออกมาดู แต่ก็พบว่าเงินของเขาได้ถูกขโมยไปหมดแล้ว ตัดมาที่ไอ้ดอนที่อยู่โรงมวย มันได้นำเศียรขององค์บากมาให้เสี่ยคมทวนดู แต่เสี่ยก็ด่ามันและบอกมันว่ามึงเอาเซียนพาธรรมดาธรรมดามาให้กูดูทำไมโคตรจะเสียเวลาคนกำลังยุ่งๆอยู่ มันจึงเก็บองค์บากออกไป ทิ้งที่ตามยอดไปที่โรงมวย และเจอกับยอดที่นั่นจริงๆ แต่มันก็ได้บอกว่าเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปลงพนันไว้หมดแล้ว ขณะนั้นพิธีกรในสนามก็กำลังประกาศหาคู่ชกใหม่พอดี แต่ทิ้งก็เดินฝ่าสนามไปแบบดื้อๆ การพนันจึงเริ่มขึ้น เสี่ยคมทวนได้ลงไว้ที่แชมป์เก่าของเขาอย่างเพิร์ลฮาร์เบอร์ และเสี่ยอีกคนหนึ่งในห้องเดียวกันก็ลงข้างทิ้ง การต่อสู้ทั้งสองคนจึงได้เริ่มต้นขึ้น ไอ้หลังเพิร์ลฮาร์เบอร์ได้พุ่งมาหาทิ้งอย่างบ้าคลั่ง แต่ทิ้งกลับชนะมันได้เพียงแค่เข่าเดียว พิธีกรจึงมาถามชื่อแชมป์คนใหม่ ทิ้งจึงบอกว่าเขาชื่อทิ้งจากบ้านหนองประดู่ จึงทำให้พิธีกรประกาศฉายาเขาว่า ทิ้งประดู่พิว ยอดเมื่อได้เห็นฝีมือของทิ้งเลยชักชวนให้เขาไปแข่งชกมวยเพื่อที่จะได้นำเงินมาใช้แต่ทิ้งก็ปฏิเสธเพราะโมโหที่โดนขโมยเงินและยังให้ไปแข่งการพนันอีกและได้ทิ้งจดหมายของตาน้อยที่ฝากมาให้บักหำแหล่ไว้หลังจากแยกกันทิ้งก็ได้ไปอาศัยวัดนอนส่วนยอดก็ได้มาเปิดจดหมายของพ่อของเขาอ่านใจความว่าตอนนี้ทางบ้านของเรามีปัญหาไอ้ดอนมันขโมยเศียรองค์บากไปพ่อจึงไม่มีเงินส่งให้ลูกไว้ทำธุรกิจของลูกแต่ยอดกลับไม่ยอมอ่านจนจบและขยำจดหมายทิ้งเพราะโกรธตาน้อยเรื่องเงินและบอกว่าตาน้อยงมงายไม่เข้าเรื่อง เช้าวันต่อมายอดกับหมวยเล็กได้พากันไปโกงเงินในบ่อนเฮียเหลาและได้นำเงินมาแบ่งกันความชิบหายของไอ้ยอดก็มาถึงไอ้แป๋งเจ้าหนี้ของมันก็ดันเดินมาเจอพอดีและทวงหนี้มันแต่ยอดกับเงินไม่พอและโดนกระทืบไปตามระเบียบทิ้งมาเห็นแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่กลุ่มของพวกไอ้แป๋งกำลังทำร้ายหมวยเล็กทิ้งเลยเข้ามาช่วยไว้และอัดพวกไอ้แป๋งจนหนีไปยอดจึงตามตื้อให้ทิ้งไปลงแข่งอีกรอบแต่พอทิ้งไม่ตกลงยอดจึงพูดดูถูกองค์บาก
มึงบ้าเปล่า ถ้าองค์บากมึงศักดิ์สิทธิ์จริงแล้วก็ก็ตัดหัวทำไมวะ มันก็แค่เศษดินเศษหินเหรอวะ
ทำให้ทิ้งซัดไปที่หน้ายอดอย่างหนักขณะที่ทั้งคู่กำลังทะเลาะกันไอ้แป๋งก็ได้ไปตามพรรคพวกมานับสิบพร้อมกับเฮียเหลาที่จับได้ว่าไอ้ยอดกับหมวยเล็กโกงเงินจากบ่อนไปจึงทำให้การไล่ล่าของแก๊งไอ้แป๋งเริ่มขึ้น แต่แล้วทิ้งที่ปีนกำแพงหนีไปได้แล้วกำลังจะหนีและทิ้งยอดไว้ยอดก็เลยบอกว่าเขารู้ที่อยู่ของไอ้ดอนทำให้ทิ้งจึงช่วยมันไว้ จากนั้นไอ้ยอดก็ได้ทำตามสัญญาจึงพาทิ้งมาหาไอ้ดอนที่โรงมวยและบอกว่าไอ้ดอนมันชอบมาที่นี่บ่อยๆทั้งยอดทิ้งและหมวยเล็กจึงแยกกันหาแต่ในเมื่อแชมเปี้ยนเก่าอย่างทิ้งประดูพิวเดินเข้ามาที่นี่ทำให้ไอ้หลังที่ชื่อว่าบิ๊กแบร์ตะโกนท้าทิ้งด้วยความห้าวเป้งรวมถึงลวนลามสาวเสิร์ฟในร้านแต่ทิ้งก็ยังไม่สนใจแต่แล้วแฟนของสาวเสิร์ฟก็ได้โมโหขึ้นมาและขอชกแทนพร้อมกับบอกว่ากูจะสอนให้มึงรู้จักมวยไทยเองแต่เขาก็โดนซัดจนเละยอดเลยถามทิ้งว่ามึงจะไปช่วยมันไหมดูไม่ช่วยมันตายนั่นน่ะพร้อมกับบอกอีกว่าถ้ามึงเป็นคนแบบนี้นะกูจะไม่ช่วยมึงตามหาองค์บากทิ้งจึงออกมาชกโดยดีหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้สู้กันทิ้งได้ใส่ท่าแม่ไม้มวยไทยไปหลายดอกจนมันสลบไปขณะที่ทิ้งกำลังจะออกก็มีไอ้ฟูคนหนึ่งถีบทิ้งกระเด็นเข้ามาในสนามอีกรอบการต่อสู้ครั้งที่สองของทิ้งกับไอ้เจกก็ได้เริ่มต้นขึ้นสู้กันได้สักพักทิ้งก็จัดการกับไอ้เจกได้จนมันกำลังจะหนีแต่ก็หนีเข้ามาหาปลายของพี่ทิ้งไม่พ้น แต่ให้ตายเถอะการต่อสู้ของทิ้งยังไม่จบเมื่อไอ้บ้าแมดด็อกได้เดินเข้ามาในสนามทำท่าว่าจะขอจับมือกับทิ้งแต่มันก็ใช้จังหวะฟาดขวดใส่หัวทิ้งทำให้การต่อสู้ครั้งที่สามของทิ้งเริ่มต้นขึ้นทั้งคู่ซัดกันจนร้านเกือบพังซัดกันไปถึงชั้นสองที่ไอเสี่ยคมทวนนั่งอยู่ไอเสี่ยมันได้ยื่นมีดให้ไอ้บ้าแมดด็อกแต่ก็ทำอะไรทิ้งไม่ได้ทิ้งเลยจัดการแทงเข่าทะลุหน้าต่างตกลงมาข้างล่างจึงทำให้ไอแมดด็อกหมดสภาพไปผู้คนทั้งสนามต่างชื่นชมทิ้งในความสามารถด้านมวยไทยจึงโยนเหรียญเป็นการเคารพตอนนั้นเองไอ้ดอนก็เดินหน้าโง่เข้ามาในโรงมวยทิ้งจึงไล่ตามมันไปแต่มันก็หนีขึ้นรถตู้ไปได้ซะนี่หลังจากที่เหนื่อยกันมาทั้งวันทั้งสามจึงกลับไปพักผ่อนที่ห้องของยอดแต่ก็เจอกับเจ้าของห้องที่ไม่ให้เข้าห้องเพราะยอดน่ะค้างค่าเช่าไว้ตั้งสามเดือนทิ้งเลยให้แหวนทองที่ชาวบ้านให้มาจ่ายแทนเป็นค่าเช่าจึงทำให้ยอดซึ้งใจเป็นอย่างมากยอดจึงกลับไปอ่านจดหมายของพ่อตัวเองให้จบก็พบว่าจริงๆแล้วตาน้อยแค่อยากให้ยอดกลับบ้านไปหาแกบ้างแกคิดถึงจะบวชให้หรือไม่บวชให้ก็ไม่เป็นไรเช้าวันต่อมายอดได้ไปขอร้องสาวเสิร์ฟเมื่อคืนให้พามาหาไอ้ดอนที่ห้องสาวเสิร์ฟคนนั้นก็เต็มใจช่วยเพราะเมื่อคืนทิ้งได้ช่วยแฟนเธอไว้ทั้งสองได้มาเจอไอ้ดอนแต่มันก็หนีไปได้อีกและในห้องนั้นยอดจึงได้พบกับเง็กพี่สาวแท้ๆของหมวยเล็กที่กำลังจะช็อกตายยอดจึงไปบอกเคาน์เตอร์ให้แจ้งรถพยาบาลตัดมาที่ไอ้ดอนที่กำลังจะหนีและได้บอกพรรคพวกของมันที่เป็นคนขับตุกๆให้จัดการกับทิ้งและยอดและมันก็ได้ขับรถตุกๆหนีไปทางด้านทิ้งกับยอดก็สามารถขโมยรถจากพวกไอ้ดอนได้คันหนึ่งจึงทำให้การไล่ล่าสุดมันบนสะพานเริ่มขึ้น ทั้งสองได้แยกกันเป็นสองทางเพื่อที่ยอดจะล่อพวกของไอ้ดอนไปอีกทางหนึ่งจนทำให้ยอดเกือบตกสะพานตาย แต่เขาก็รอดมาได้ทิ้งที่ไล่ตามไอ้ดอนไปจนเกือบจะจับตัวมันได้แล้วมันก็ตัดสินใจขับลงน้ำไปทำให้มันหนีไปได้อีกครั้งแต่สิ่งที่ทำให้ทิ้งต้องช็อกก็คือภายใต้น้ำมีพระพุทธรูปมากมายที่ถูกแช่ไว้ใต้น้ำทิ้งพยายามว่ายหาองค์บากแต่ก็ไม่เจอทั้งสองจึงแจ้งตำรวจจนกลายเป็นข่าวใหญ่และเจ้าของกิจการไม่ใช่ใครที่ไหนเลยคือไอเสี่ยคมทวนนั่นเองทำให้ไอเสี่ยคมทวนโกรธมากจึงถามไอ้ดอนว่าพวกมันต้องการอะไรไอ้ดอนจึงตอบไปว่าพวกมันมาตามหาองค์บากจึงทำให้เสี่ยคมทวนคิดแผนที่จะล่อทิ้งกับยอดมาเพื่อกำจัดทิ้งลูกน้องของไอเสี่ยคมทวนก็ได้มาจับยอดกับหมวยเล็กไปและยื่นข้อเสนอว่าให้ทิ้งมาล้มมวยเพื่อแลกกับองค์บากยอดจึงไปบอกกับทิ้งจึงทำให้ทิ้งยอมมาแข่งตามข้อตกลงและคู่ชกของทิ้งก็คือไอ้สมิงมือขวาของไอเสี่ยคมทวนทิ้งได้ต่อยแบบครึ่งๆกลางๆทำให้ไอ้สมิงเกิดความได้ใจและซัดทิ้งจนทิ้งพ่ายแพ้ไปไอ้ดอนจึงพาทั้งสองไปเจอเสี่ยคมทวนเพื่อรับองค์บากและหมวยเล็กคืนแต่ไอเสี่ยมันเล่นแง่และสั่งให้ลูกน้องจัดการทั้งสองทิ้งซะแต่ตอนนั้น skill ของพระเอกอย่างทิ้งก็จัดการพวกของเสี่ยคมทวนได้แบบง่ายดาย และได้ไปถามไอ้ดอนว่าองค์บากอยู่ที่ไหนไอ้ดอนมันก็ยอมบอกโดยดีว่าพวกเสี่ยมันกำลังไปขโมยเศียรพระอีกองค์ที่เขาอีเกิ้งทิ้งรู้แบบนั้นจึงจะรีบไปที่เขาอีเกิ้งอย่างกับรู้แผนที่แต่ยอดได้ขอไปด้วยและบอกว่า
กูบักขำแหละ คนบ้านหนองประดู
ทั้งคู่จึงมุ่งหน้าไปที่เขาอีเกิ้งและได้จัดการกับพวกของเสี่ยขมทวนไปทีละคนจนเข้าไปถึงในถ้ำได้และได้จัดการพวกในถ้ำอีกแต่ศัตรูก็เยอะเกินไปจนทำให้ทิ้งพลาดท่าและเกือบตายแต่ยอดก็ได้มาช่วยไว้และโดนหักแขนเองซะนี่เมื่อทั้งสองเข้าไปถึงชั้นในสุดของถ้ำก็พบกับไอเสี่ยคมทวนที่กำลังคุมงานอยู่และกำลังถือเศียรองค์บากไว้จนทำให้ทิ้งเปิดอัลติเมทขึ้นมานำตะกรุดที่หลวงตาให้มาอมไว้และนำเชือกมาพันที่แขนจากนั้นทิ้งและไอ้สมิงก็ได้ซัดกันอีกรอบหนึ่งแต่ครั้งนี้ทิ้งใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งแบบไม่มีออมมือแน่นอน ทิ้งได้จัดการกับไอ้สมิงได้สำเร็จและไล่จัดการกับพวกของเสี่ยคมทวนไปทีละคนแต่ไอ้สมิงมันโดบยาเพิ่มพลังให้ตัวเองไปหลายเข็มจนมันกลายเป็นหมาบ้ามันเข้าเล่นงานทิ้งจนเกือบตายแต่ด้วยความศรัทธาที่มีต่อแม่ไม้มวยไทยและพระพุทธรูปจึงทำให้ทิ้งมีแรงฮึดสู้ไอ้สมิงอีกรอบหนึ่งหลังจากซัดจนไอ้สมิงเสียท่าแต่ไอ้เสี่ยคมทวนก็ได้เอาปืนยิงไปที่ไหล่ของทิ้งแต่ยอดเข้ามาช่วยไว้ได้ทันแต่ไอ้สมิงมันก็ยังไม่ตายมันได้เข้ามาทำร้ายยอดทิ้งจึงต้องสู้กับมันด้วยแรงสุดท้ายที่มีจนสยบมันได้สำเร็จไอ้เสี่ยคมทวนมันแค้นจัดก็เลยจะทุบเศียรองค์บากทิ้งซะให้จบๆแต่ยอดก็ได้เข้ามากอดเศียรไว้และทำให้ตัวเองโดนทุบแทนและบาดเจ็บอย่างหนักแต่ทันใดนั้นเองด้วยความบาปหนาของมันเศียรพระที่มันกำลังจะขโมยก็ได้หลุดมาทับร่างของมันพร้อมกับยอดทางหมวยเล็กที่เพิ่งตามมาถึงก็รีบมาดูอาการของยอดแต่ยอดก็รู้ตัวเองดีว่าเขาไม่น่าจะรอดแน่ๆจึงบอกให้หมวยเล็กตั้งใจเรียนจะได้มีการมีงานที่ดีทำและได้ฝากทิ้งไปบอกกับพ่อของตนว่าเขาคงกลับไปบวชให้ไม่ได้แล้วหลังจากนั้นยอดก็ได้สิ้นใจต่อหน้าทั้งสองไป เมื่อทิ้งได้กลับมาที่บ้านหนองประดู่ทิ้งก็ได้นำเศียรขององค์บากมาต่อไว้เหมือนเดิมและทิ้งก็ได้ทำการบวชดังที่ตนเองตั้งใจไว้หมวยเล็กก็ได้มาร่วมงานนี้ด้วยเรื่องราวขององค์บากก็จบเพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการสปอยหนังเรื่ององค์บากหากมีข้อมูลใดขาดหายไปบ้างก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรติดตามกันต่อคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ